ว้าวโยนหมูกรอบใส่แล้วนะครับผมใครชอบมาทางนี้เลยนะครับผมสูตรการทำผัดคะน้าหมูกรอบนะครับใส่อะไรลงไปเพิ่มอะไรลงไปนะครับเข้ามาชมในคลิปวิดีโอการทำของช่องต้อม Channel 53ด้วยนะครับผมนี่ครับกำลังผัดให้นัวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะตักขึ้นใส่จานแล้วนะครับผมนี่ครับเรียกว่าน่าทานมากๆเลยนะครับหมูกรอบคำใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆนะครับผมเรียกว่ากรอบทั้งชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับมีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมด้วยพริกแดงนะครับแล้วก็บุกพริกสวนใส่นะครับเพิ่มความเผ็ดนะครับผม นี่ครับ เผ็ด เค็มหวานนิดหน่อยนะครับก็เป็นเมนูคะน้าหมูกรอบนะครับใครๆก็ชอบทานนะครับผมใครเวลาไปทานอาหารตามร้านอาหารต่างๆครับก็นิยมสั่งกันนะครับคะน้าหมูกรอบราดข้าวหรือว่าคะน้าหมูกรอบเป็นกับนะครับเพื่อนๆมีไข่ดาวด้วยยิ่งเลิศเลยใช่ไหมครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ